สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกแล้วครับสวัสดีนะครับวันพฤหัสวันนี้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับโอ้โหวันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยครับแต่แน่นอนฟ้าฝนไม่เป็นใจครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเป็นใจครับวันนี้เป็นใจมาจัดโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆเป็นล้อใหม่ยางใหม่วันนี้ทั้งหมด3ชุดนะครับวันนี้3ชุดเอาใจ5รู1ชุดแล้วก็6รูอีก2ชุดครับส่วนจะเป็นล้อลายไหนยี่ห้ออะไรแล้วก็ยางซีรีส์ขนาดเท่าไหร่ตามไปชมเลยครับ นี่ชุดแรกเลยเปิดตัวด้วยสายเงาออฟลึกๆครับหน้าตื้นหลังลึกจัดให้ไปเลยในส่วนของล้อฟาสนะฟาส5 NI นะครับนี่คือล้อหน้านะโอ้ยล้อหน้าลึกนะล้อหน้า 9.5 ครับล้อหลัง 10.5 ลึกด้วยครับโอ้โห ล้อใหม่ยางใหม่ครับวันนี้เป็นล้อฟาสนะ เป็นล้อฟาสในส่วนของงาน TRM นะโอ้โห speed นะโห speed ฟาสบอกเลยแข็งโป๊กนะแข็งโป๊กนะชุดนี้แข็งโป๊กล้อใหม่นะครับแล้วก็ยางใหม่นะจัดให้เป็นในส่วนของยาง SUMAXX ลาย AD08 นะ ขนาดยาง ลายไฟนะครับขนาดยาง265นะครับคู่หน้านะ265 35 R18 นะครับในส่วนของคู่หน้านะคู่หน้าคือตรงนี้หน้าก็ลึกนะโอ้โหปิ่มๆกำลังสวยเลยแล้วก็ด้านหลังนะ ด้านหลังจะเป็นในส่วนของ315นะฮะ315 30 R18 โอ้โหปียางปี21นะครับเป็นยางใหม่นะคุณลูกค้านะยางใหม่ปี21ลายไฟนะครับล้อยางไร้ตำหนิเลยนี่นะดูเลยล้อยางไร้ตำหนิเลยนะ ตุ่มเส้นสีสติกเกอร์อยู่ครบทุกเส้นนะตัวนี้นะบอกเลย รับเทิร์นล้อเดิมนะครับโหถ้าเกิดว่ามาในส่วนของ ถอดป้ายแดงมาเนี่ยเพิ่มเงินไม่ถึง 20,000 แน่นอนก็ชุดนี้ เอาไปถูกๆเลยแบบยังไม่รวมเทิร์นนะ 23,000 บาทเท่านั้นเองครับโอ้โหนะราคาเล้าๆเลยนะครับลดไปเลย 3,000 บาทนะปกติราคาในส่วนของล้อกับยางชุดนี้ล้อ 16,000 นะแล้วก็ยาง 10,000 บาทเซตนี้จะจบอยู่ที่ 26,000 นะ 26,000 วันนี้เราจัดให้ 23,000 เท่ากับวันนี้โหลดตั้ง 3,000 บาทนะครับบอกเลยโคตรคุ้มเลยนะ 3,000 บาทลดแล้วยังไม่พอ 23,000 นะครับลดเหลือ 23,000 แล้วก็ยังมีในส่วนของครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นนะครับตจบชุดนี้จัดส่งฟรีนะ 23,000 ฝากไว้ด้วยฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ขายดีประจำในส่วนของร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะตัวนี้เป็นล้อ N5-SE MK Performing นะล้อ 9.5 นะครับด้านหน้านะด้านหลัง 10.5 อันนี้รัดเป็นยางใหม่อีกแล้วครับก็จะเป็นในส่วนของ SUMAXX ครับโอ้โห จัดโปรให้วันนี้ล้อเงาเงาคู่ยาง SUMAXX ทุกชุดเลย ชุดนี้โอ้โหล้อไร้ตำหนิมากครับแกะกล่องให้เลยนะ แกะกล่องไร้ตำหนิเลย ก็ด้านหน้าเป็น9ครึ่ง MK นะ N5 SE MK Performing ครับยาง เป็นในส่วนของ SUMAXX ด้านหน้าจะเป็นส่วน 5ครับ35 R18 ครับด้านหลังก็จะจัดให้ทางแบบนี้เลยนะ315 30นะ R18 ปี 21ครับเป็นยางใหม่เหมือนกันยางใหม่ล้อใหม่ยางใหม่แกะกล่องเลยตัวนี้ล้อนะครับลืมบอกนะครับในส่วนของล้องานฟาสก็รับประกัน1ปีนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อ N5 SE รับประกันสินค้าให้1ปีนะครับนี่ดุ้งแตกเค็มใช้งานไม่ได้90วันนะครับแล้วก็รับประกัน แลกเกอร์ลอกล่อนสีลอกล่อนนานถึง1ปีรับประกันสีนานถึง1ปีนะชุดนี้พร้อมของแถมแถมครบทุกอย่างครับครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นครับจัดให้จบๆเลยนะไม่ turn เอาไปในส่วนของ 25,000 ถ้าราคา turn ราคาลงอีกนะชุดนี้โอ้โห 25,000 พร้อมของแถมเพียบ นะจัดส่งฟรีถ้า turn วิ่งมาที่ร้านนะครับรับบัตรเครดิตด้วยช่วงธนาคารนะ 25,000 นะถ้ายังไม่จุใจในส่วนของออฟลึกๆนะชุดนี้9ครึ่ง10ครึ่งนะถ้าอยากได้ลึกกว่านี้เดี๋ยวเชิญมาดูในส่วนของชุดนี้นะนี่โอ้โห อะไรจะลึกขนาดนี้ครับบอกเลยพิเศษพิเศษให้สำหรับFC วัยรุ่นสายล้อลึกนะครับนี่5 นิ้วเหลือๆครับคุณผู้ชมดูสิ ยังเหลือๆนะโอ้โหยังกับแบบแบะมือก็ยังเหลือๆชุดนี้เป็นล้อ N5 นะครับ SE MK Performing นะครับตัวนี้เป็นบอกเลยลึกๆสุดใจ4ล้อกว้างเท่ากันเลย N5 โอ้โห SE 10.5 4ล้อนะครับบอกเลยโอ้โหใครที่ชอบออฟลึกๆออฟอลังการนะครับบอกเลยชุดนี้นำเหนือเลย10ครึ่งนะแล้วก็10ครึ่งล้อลึกๆยังไม่พอจัดให้ในส่วนของยางโคตรทาง4ล้อด้วยครับเป็นยาง SUMAXX นะไหนมาดูใกล้ๆหน่อยนะกล้อง SUMAXX ลาย AD 08 315 30นะครับ R18 นะ4เส้นเลยล้อกว้าง10พิเศษล้อกว้าง10แล้วยาง315 4เส้นทางเอาไปแบบ match กันเลยนะปียางก็ไปปลายปี21เนาะ46 21ไปปลายปีล้อโคตรลึกยางโคตรถ่างชุดนี้ปกตินะถ้าจะจัดเซตให้แบบนี้นะบอกเลยอย่างน้อยต้องมี 28,000 29,000นะแต่วันนี้เราจัดให้ราคาเท่าชุดก่อนหน้านี้เลย 25,000 เลยนะครับชุดนี้นะเอาไปถูกๆเลยนะครับครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นนะครับ 25,000 แถมครบตจวจัดส่งฟรีครับฝากไว้ด้วยนะใครที่สนใจชุดไหนนะเริ่มจากชุดแรกชุด2แล้วก็ชุดนี้โอ้โหชุดอลังการงานสร้างสำหรับล้อออฟลึกๆเงาๆแล้วก็ยางโคตรทางนะครับ315 4เส้นไม่มีที่ไหนจัดครับที่นี่จัดให้เป็นที่แรกเลย10ครึ่ง4ล้อโอ้โหยางโคตรทาง4ล้อนะก็ฝากไว้ด้วยครับรับ turn รับบัตรเครดิตทุกธนาคารครับถ้า turn ราคา drop ลงอีกแน่นอนครับ turn ล้อลูกค้าราคาลงอีกแน่นอนสนใจชุดไหนนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับร้านล้อแม็กร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะชลบุรีนะก็พิกัดบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีนะล้อมีประกันนะครับทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของลึกๆอย่างนี้ยังไงก็มีประกันเหมือนเดิมครับก็ฝากไว้ด้วยครับ 25,000 บาทนะแล้วก็ชุดนี้ 25,000 บาทนะราคาเท่าไหร่ไม่รู้ราคาขายนะแต่วันนี้จัดให้โปร ผมพอใจขายราคาเนี้ยลูกค้าคงจะทราบราคาดีนะเดี๋ยวก็ชุดนี้ 23,000 บาทครับโอ้โหจัดให้ราคาโคตรถูกๆเลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วพบกับก้องล้อซิ่งชลบุรีคลิปวิดีโออื่นหรือว่าโปรโมชั่นอื่นๆนะสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะสำหรับคลิปนี้นะงบน้อยงบมากจัดให้ ตามงบของท่านแน่นอนครับฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะตามคอนเซปต์นี้เลยครับแถมครบประหยัดงบจบหล่องบไม่บานปลาย by ก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสวัสดีครับ